โดนยืนเฉยๆหันหลังหมุนรอบตัวหมุน อ่า โอเคพอ ให้เลือกเอาอันไหน อันนี้นะสรุปเอาอันนี้เนาะ อ่ะกับชุดว่ายน้ำหนูถือเลย อ่ะ เดินไปจ่ายตังค์ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วซื้อชุดว่ายน้ำ มีที่จอดข้างหน้าด้วย สกายเนาะสกายแถวเท้าหนูโดนยืนเฉยๆหันหลังหมุนรอบตัวหมุน อ่า โอเคพอ ให้เลือกเอาอันไหน อ่ะ เอาอันเดียว เอาอันไหน เร็วครับ อ่ะ งั้นอีกอันนึงวาง นี่ได้ชุดว่ายน้ำมาแล้ว เร็ว ใช่ อ่ะมา อันนี้นะสรุปเอาอันนี้เนาะ อ่ะกับชุดว่ายน้ำหนูถือเลย อ่ะ เดินไปจ่ายตังค์ เดินไปจ่ายตังค์ ไหนขอโชว์ชุดว่ายน้ำแม่อีกทีนึง ว้าว อ่ะ เอ๊ะจ่ายตรงนี้จ่ายตรงนี้จ่ายตรงนี้ เดินตรงไป เดินตรงไป ตรงไปจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ครับ อ่ะ ยืนตรงนี้ ทางเข้าจ่ายตังค์